เฮ้ยเลือกตัวเลือกตัว
ภาพบำบัดเลยแต่กระดูกเลยไอ้นนท์
หลังลง อันตรายหลังลง
เฮ้ย อูอะอะอะ เอออะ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  ระบบพร้อมปฏิบัติการดานแอสเซน เฮ้ยกูบีนให้เล่นบีนให้ได้
อุ้ย KO ดี KO ดี
เฮ้ย
มึงเล่นเกตกูเล่น KO
ไม่เอา
เฮ้ย
ไอ้โบ
KO ดีสุดแล้วไอ้บอส
เคโอเหรอ ไม่มีอะไรอัพอ่ะ
ไม่ต้อง
ได้สอนได้สอนได้สอน
เฮ้ยอ่ะเดี๋ยว
I'll take the lead.
I'll take the lead
Get your money's worth.
เฮ้ยมาโฟกโฟกอย่าเพิ่งดูมาสอนหน่อยมาสอนหน่อยยืน default หมายถึงว่าข้างบนหรือว่าชิดกล่อง
นี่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 ชิ้นนี้เลยชิ้นนี้เลย
อันนี้ของ
อ่ะชิดแล้วเล็งไหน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 
ก้อนบนซ้ายบนสุดอ่ะก้อนซ้ายบนสุดอะ
นี่เหรอ
กูไม่ได้ดู stream มึงอ่ะก้อนซ้ายมึงเห็นอ่ะ
มาร์คยิงยิงไปมึงยิงเข้าไปมึงยิงเข้าไป เออโอเค
เออก้อนนั้นอ่ะก้อนนั้นอ่ะ
อันนี้ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหม
เอแตกแน่เลยวะ
แตกแน่เลยเฮีย
เอก็แตกเว้ย
อันนั้นคือแฟดพอตอนกูดันนะ
เออแล้วเรา
นี่
แฟดฮะ
ดันไปดันไปดันไป
กะระยะเอา 25 เมตร
มาแฟดเลยไปเลย
แฟดติด เฮ้ยไม่เห็นเหมือนกันเลยโฟกมึงบอกว่าแฟดนี่นะกูว่าแฟดไม่เห็นได้เลย
ติดเนาะ
เข้ายัง เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว โอ้ยเชียด
โกได้ปะ
เฮ้ยใครข้างๆกูอะ
เจน
เจน
เจนเอเคอันนี้ข้างโกเจนมาแล้วเจนมาแล้ว
Last player standing.
เจนมันแม่งหมาไอ้เจนไม่เจนเบสเว้ย
5 8 5
One enemy remaining.
30ตัวนี้
Spike down A.
เอาแล้วตาย
เฮ้ยไปดิ New Order กูขอสั่งดันเมสนะ มึงเชื่อมั่นปะล่ะว่ามึงทำได้มึงเชื่อมั่นว่ามึงทำได้มึงเชื่อมั่นไหมว่ามึงทำได้
พูดอย่างนี้
ไปยืนเมนด้วยกัน
มาเลยเริ่มมาไปเลยเริ่มมาไปปาตอนไหนก็กูไม่โดนอยู่แล้ว
แฟด ไอโฟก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 ไม่เอาดิไม่เอาดิไม่ตายไม่ตาย <laughs> กลับมาเอแน่นอนเว้ยตรงนี้ มิดสูตร
Shutting them down.
ไม่ใช่วะ ใช่เหรอวะ
One enemy remaining.
เฮีย
โอ้โหกว่าจะตายกว่าจะตาย เป็นไงเป็นไงเคโอมิน
ปล่อยมันไอ้นี่เว้ยมันเดาทางง่าย
เฮ้ยงั้นกูแฟดไปทุ่งๆอย่างนี้เลยเพื่อนรอเอาแฟดแล้วบอกแล้วกูแฟดเอาทุ่งๆเลย
เหมือนบีเลย
บี
ไปแล้วบอสเจอไหม
เจอกันเพื่อน ใจดีด้วยปิดประตูให้ซะด้วยเฮียมารยาทดีจัด
Spike planted.
แฟนนะบอมแฟนนะบอมแฟนนะบอมนะโอ้ยติดอ่ะแฟนนะบอม
Last player standing.
ซ้าย back ซ้าย
103อ่ะ
ยิงไม่โดนไอ้เหี้ย
เฮียหลังจากนี้จะเป็นไฮไลท์
จริงหลังจากนี้จะเป็นไฮไลท์
เฮ้ยกูจอยเฮ้ยโอ้
เฮ้ย
แล้วไอ้โป๊เข้าไปแบบมีดเลยปะ
เฮ้ยเอาเด็กโปไป
เลยนะ
เฮ้ยเหี้ย
Multiple enemies A.
ว้าย
หน้านี่ตัวนี้อีกตัวนึงนี่หัว
Reloading.
โอ้ยเฮียลิง
โอ้ยกูยิงอะไรของกูเนี่ยสามตัวเลยวะโอ้โดนสโล
เรามันชุบนะมันมีชุบอ่ะ
Last player standing.
แทนเรา
ได้กับเมีย
Spike planted.
I can hold an area pretty well myself. Make sure to cover the angles I can't.
ขออนุญาตควักคออ้วกหมายถึงว่าล้วงคออ้วก
One down.
เราต้องเดินออกไปเลยเว้ยห้ามกลัวเว้ย
มองหลังซ้ายก่อน
One enemy remaining.
ก้ม
ไปทางซ้าย
ลองเลน
หัวกูแน่เลย
Last player standing.
เฮ้ยโอ้ไปดูขวาเฮียกูเริ่มปวดลูกตากับแฟดตัวเฮียนี่เราจริงๆเลย
หน้ามิดเลยหน้ามิด
กลับไปมิดละ
140 7 740อุ้ยเฮ้ยโหดนี่
สะดุ้งเลยเย็นมอน
ไอโฟกแฟดเข้าบอมยังไงแฟดเข้าบอมยังไงอะ
ไม่รู้ไม่ได้เรียนว่ะ
โอเคกูโยนเข้าไปเลยแล้วกัน
นี่ยืนมุมนี้แล้วก็ปาตรงตูดยีราฟอ่ะ
ยืนมุมไหนอะมุมไหนอะมุม
ซ้าย
อยู่ตรงนี้
อ๋อนี่เหรอนี่
แล้วก็ปาลอดช่องไปอ่ะเนี่ยไปแตะตรงเนี้ย
แต่ว่าตูดยีราฟอยู่ไหนอะ
เล่นว่าปายีราฟพวกผิด
อ๋อโอเคพร้อมแฟดพร้อมแฟดเอาละบอก
กูคนเดียวเลย
โซว่ามาเก็ต
ไปชิงไม่บอกว่าจำโทรล่ะไอ้เฮีย
เจ็ดมาเก็ตเจ็ดมาเก็ต
Last player standing.
โอ้ยหัวแตก
เป็นเป็ดไก่เลย
ของขอไอ้ดอนไอ้เจ็บ
กูเลงยีราฟกูเลงที่ยีราฟกูปาไปที่ยีราฟแปดมันอยู่ตรงนี้เนี่ย
เอ้ยบอสเป็ดเองง่ายเว้ย ปาข้ามข้างบนไปเลย
นี่เล็งนี่
เออเลงอยู่ไปช่วยเพื่อนสิแปด
Spike down A.
โอ้ย
Placing sentry.
มัน
โอ้ย
ฮะ
เฮ้ยหลัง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 กูหลัง
Last player standing.
เจน่าโล78
2 1 3 2 1
A.
มัน
ฮะ
มันเป็นตาวอร์มเพื่อนเป็นตาวอร์ม
พร้อมเหรอ
กับ
อะไรแล้ว
นี่
ไม่เลยวัน
เล็ง นี่อุ้ยเอา ว้ายพลิกต่อ ไวจัง เลนเพื่อนเลน
Spike down B.
อุ้ยเหี้ย
Last player standing.
ตัวเลยเร็วจังวะ
One enemy remaining.
ยังมันใจ
Had your fun. My turn.
เหี้ยขอรับไก่
One enemy remaining.
Got three.
ประดิษฐ์
ต้องพีกไวนะ เฮ้ยโอ้
โอเปเรตา
โอ้ โอ้เฮ้ยเล่นไก่มากเลยอะลองเอามาเก็ตปะ
มาเก็ตปะ
กูวิ่งดิ
หน้าตายมาก แต่ทำได้มึงทำได้
ยังไม่ได้พูดเลย ไม่ได้เอาปาก
โอนี้พิมพ์ไม่ได้
Defenders win.
โอนี้มันไม่ดี
โทษที
ไอ้เฮียเรา23
23เหมือนกัน
โอ้โอ้ยปวดหัว
สุวรรณ